สวัสดีครับฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแค วันนี้เราจะมาดูสวนผสมผสาน ที่ปลูก ไม้ผลแล้วก็ผักนะครับ ผักสวนครัว รวมกันแล้วนะครับมากกว่า ยี่สิบ ชนิดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเดินดูกันนะครับว่า มีปลูกต้นอะไรไว้บ้างนี่นะครับ นี่เป็นสวนผสมผสานนะครับ อ่าชนิดแรกเลยก็คือมะละกอนี่นะครับ มะละกอสูงมากนะครับตอนนี้ ต่อมานะครับพริกนะครับพริกนี่นะครับสีแดง พริกนะครับ ต่อไปครับ มะเขือ นะครับ ส่วนพืชหลักก็คือจะเป็นมะนาวนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี่คือ นี่นะครับต้นมะนาว มีกล้วยนะครับนี่กล้วยน้ำว้า กำลังเป็นลูกเลยนะครับ ต่อมา ส้มโอทับทิมสยามนี่นะครับนี่คือต้มส้มโอทับทิมสยาม ต่อมาครับมะม่วง เป็นมะม่วง หกร่องนะครับมะม่วง ต่อมา ส้มโชกุน นะครับถัดไปเป็นใบเตย เดี๋ยวเดินดูกันนะครับที่ผมบอกว่าปลูกผสมผสานนะครับนับได้น่าจะมากกว่ายี่สิบชนิดนะครับ ต่อไปนะครับนี่นะครับสละอินโด นี่นะครับสละอินโดสูงกว่าหนึ่งเมตรเลยนะครับ มีสละอินโดมี มะนาวไร้เมล็ดนะครับมะนาวทูนเกล้าไร้เมล็ดนี่นะครับยอดงามมาก ส่วนที่เห็นตรงนู้นก็คือเป็นมะละกอนะครับดกมากนะครับ ต่อมาครับถั่วฝักยาวนี่ได้กินแล้วนะครับ ถั่วฝักยาวก็งามนะครับ นี่ ต่อมานะครับ หมากเตี้ยนะครับต้นหมาก ก็สูงเม็ดกว่าแล้วเหมือนกันนะครับ ต่อไปครับมะม่วงหิมพานต์หรือว่าหัวครกนี่นะครับ นี่ก็ส้มโอทับทิมสยาม ต่อมานะครับต้นกระโดนนะครับกระโดนนี่ใช้กินยอด ยอดหรือว่ากินดอกก็ได้นะครับ ต่อมานะครับตะไคร้ นี่ตะไคร้นะครับ มะนาวถือว่าดกอยู่นะครับนี่นะครับลูกเยอะมากมะนาวถือว่าเป็นพืชหลักเลยนะครับ ต่อมานะครับตัวฝักยาวนี่นะครับให้เลื้อยนะครับ ต่อมา ต้นลำไยนะครับเป็นลำไยพันธุ์อีดอเนี่ยนะครับ ลำไยก็สูงประมาณเม็ดเม็ดห้าสิบแล้วนะครับ ต่อมานะครับผักบุ้ง นี่นะครับถือว่าสวนผสมผสานของจริงเลยนะครับปลูก หลากหลายทั้งผักแล้วก็ผลไม้นะครับมากกว่ายี่สิบชนิดนะครับในหนึ่งแปลง นี่นะครับ ทำให้เราสามารถเก็บผักแล้วก็ผลไม้กินได้เลยนะครับ ปลอด สารเคมีด้วยนะครับที่เราปลูกนี่นะครับ นี่คือตัวอย่างของ สวนผสมผสานนะครับจากฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแคครับ